คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ เด็กๆไม่ควรรับชม และไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราเหมือนเดิมนะกับเกมโรม่าเช่นเคยครับโอเควันนี้มาในงบห้าสิบครับผมเราจะมาลองดูท้าพิสูจน์ก็คือท้าทายกันดูครับว่างบห้าสิบของเราจะไปได้สักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดที่เจ็ดเลยแล้วกันครับ ขอเล่นที่เจ็ดนะ ไปครับอ่ะมาหนึ่งคอมโบครับ เขาบอกว่า bet ที่เจ็ดมีสิทธิ์ที่จะได้โบนัสสูงครับผม ก็ลองดูเนาะ ลองดูไม่เสียหายครับลองให้เห็นกันเลยมา เวลาเล่นตอนนี้ผมเล่นอยู่ประมาณทุ่มสี่สิบ หนึ่งทุ่มสี่สิบเนาะจะสองทุ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าช่วงระยะเวลานี้งบห้าสิบมันจะมาให้เราไหม จะได้ฟันสิงโตหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็ต้องรอโอกาสที่จะ เข้าฟันสิงโต หรืออะไรก็ได้ big win super win อะไรก็ได้นะผมมาช่วยเราให้เราได้กำไรนะครับผม ถึงจุดหมายปลายทาง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ มา ไหนดูรอบต่อไปหน่อยมา โอเคครับสามแถวครับ ไป ยังอยู่นะยังอยู่ โอเคโอ้โหสิงโตโคตรเยอะเลยนะ พอลงสองช่องบนนี่สวยแรก อือหือไม่เข้าครับ เอาดูกันไปเรื่อยๆครับผมที่เจ็ด เราจะดูที่เจ็ดกันไปเรื่อยๆแล้วจังหวะนี้มาห้าแถวครับสิบเจ็ดนะครับผมบวกมา โอเคแจกกันช่องแรก เกือบได้สี่แถวแล้วมา ดูรอบต่อไปครับ โอเคห้าแถวมาอีกรอบครับผมห้าแถวเริ่มออกมาแล้วนะ โอเคแต่ไม่มีคอมโบนะโลน่าจะลงนะตรงนี้เนาะ โอเคครับรุ้นต่อครับผม อ่ะมาครับมงกุฎกับโล่สามกับสี่นะมาอย่างละชุดครับ แล้วไปต่อเรื่อยๆกันเลยครับผมตอนนี้ มา โอเคครับหนึ่งคอมโบครับ โอเคไม่มีสองนะ กดแล้วหยุดดูโอ้โหโบนัสมาสองครับ ขอสักสามอันก็จบแล้วอู้มาสี่แถวครับผมจังหวะนี้สิบห้าครับผมมา ถือว่าโอเคนะอ้าวแล้วสี่แถวมาอีกรอบครับ โรมาหนึ่งสองหน่อย หนึ่งสองโอ้โหไม่เข้านึกว่าจะมาให้นะ ถ้ามาก็ดีอะ โอเคตอนนี้กลับมาห้าสิบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมอยู่แถวอยู่กับงบห้าสิบเราเหมือนเดิม ตอนนี้มากี่นาทีแล้วไม่รู้ครับเล่นมากี่นาทีแล้วไม่รู้เราจะโดนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมุนไม่ได้หรือว่าจนกว่าเราจะได้กำไรที่ เหมาะสมนะหรือว่าพอสมควรที่เราแบบอ่าเราพอแล้วประมาณนี้นะผม อ่ะลองกดที่เจ็ดไปเรื่อยๆครับ อ่าตอนนี้เหลือยี่สิบห้าครับผมครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่งนะ ตอนนี้กลับมาสิบเจ็ดครับลดมาสิบเจ็ด โอ้โหลักษณะอย่างนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะ จากอาการของเกมแล้วเหมือนจะไม่มาว่ะ ไหนเขาบอกว่าได้ฟันโบนัสดีดี อ่ะมาครับห้าแถวมาช่วยอีกแล้วครับผมกลับมาห้าสิบกันอีกครั้งครับ เออก็ยังไม่ล่วงนะท่านผู้ชมนะ อ่ะยังกลับมายืนกันที่ห้าสิบเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือแถมมาอีกเจ็ดนะ อ่าได้กำไรมาเจ็ดครับตอนนี้ครับ ไปสำหรับคนทุนน้อยนะ ต้องลองดูครับโอ้ยโบนัส โอ้น่าเสียดายมากเลยท่านผู้ชม โอ้ถ้าเกิดมันไม่ตัดออกนะผมบอกเลยแบบ มีเสียวอ่ะมีแบบ ลุ้นได้ลุ้นกำไรแน่นอนครับอ้าวห้าแถวเริ่มออกบ่อยๆแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้กำไรมาเกือบสามสิบแล้วนะครับผม ตอนนี้มายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้านะกำไร เอ้า สามสิบแล้วนี่หว่าอ๋อมันเป็นเศษบวกขึ้นด้วยลืม อ่าตอนนี้ได้กำไรมาสามสิบ ยี่สิบกว่าๆเนาะแต่ยังไม่เท่าตัวครับยังไม่ยืนตัวดีมากนะ มันมีโอกาสที่จะกลับไปได้ทุกครั้งครับผม ตอนนี้ภาวนาให้โบนัสเข้านะเราจะมีสิทธิ์ที่จะบวกมากกว่าเดิมครับ ต้องรอต้องรอต้องรอดูครับจะมีให้เราหรือเปล่า และกลับมาใกล้ห้าสิบกันอีกเหมือนเดิมครับ ก็ยังไม่ไปไหนเลยก็ยังอยู่ที่โอ้โหโบนัสมาสองแล้ว อ่ะไปต่อนะ เราต้องสู้อย่ายอมแพ้มาสี่แถวครับ เหมือนลักษณะเกมมันจะแบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ มาดาไม่มาดามาดีไม่มาดียังไงประมาณนั้นนะครับผม อ่ะตอนนี้รอลุ้นกันแบบจังหวะสวยๆหน่อย ไหนขอดูแบบแจ่มๆนะ ยังไงรอบนี้ยังไง หมุนนานอย่างนี้ต้องจัดแบบโอ้โหโบนัสอืม ทั้งโบนัสทั้งโล่ครับ เกือบเข้านะครับผม อ้าว มันบ่อยอย่างนี้มันต้องมีสิทธิ์สักรอบแล้ววะ อ่ะตอนนี้รอแจกันแถวแถวแรกช่องแรกนะ โอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โหแจกันแถวแรกเข้ามานี่ห้าแถวสองชุดเลย แต่เสียดายที่ไม่เข้าครับอ้าวแล้วโลมาสี่แถวครับแจกันสามแถวองุ่นสามแถวจัดมาครับผมช็อตนี้ อ้าวแล้วสอง combo ครับ ตอนนี้บวกมายี่สิบสองครับผม โอเคไม่มีสามครับขาดองุ่นช่องเดียวนะ ถ้าได้ตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นสี่แถว ถ้าได้ตรงนี้ก็จะเป็นห้าแถวนะครับผม ตอนนี้ลุ้นต่อไปครับ อ่าแจกันครับห้าแถวครับกับโร่สี่แถวมา สวยงามครับผมอ้าวตามมาครับสอง combo แล้วเข้าสาม combo ครับอีกโอกาสอีกหนึ่งครั้งคือ free spin นะ จะมาหรือเปล่าครับตอนนี้รอแจกันตรงนี้นะผมตรงโร่เลยนะมาไหม เอาโล่มาแทนครับโอเคยังลุ้นแจกันต่อครับตอนนี้ครอบครองมาแล้วสี่ free spin ครับโอ้โหไม่ได้นะ สลับกันได้ไหมในสองอันเนี้ยสิงโตกับแจกันเนี่ย มันน่าจะสลับกันนะ โอเคมาครับมาลุ้น free spin กันครับผม ป๊าบป๊าบช็อตแรกเงียบไปครับช็อตที่สองว่าไงอ่าสามแถวครับเตะติดสอง combo มาด้วยนะ โอเค ยังดีครับยังดี อุ้ย องุ่นมาหน่อยองุ่นมาหน่อย โอ้องุ่นไม่เข้าครับไม่เป็นไรครับตอนนี้ลุ้นต่อครับ อ่าสี่แถวครับโรสี่แถวมาครับ ตอนนี้แตะร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้กำไรเรามาประมาณห้าสิบ หกสิบแล้วนะ อ่ะงบน้อยครับงบน้อยเกมนี้ดูกันยาวๆไปเลยมา เอาดูซิว่าเราจะไปได้ถึงขนาดไหนครับผม ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมอย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่นะ มาตอนนี้ขึ้นมาร้อยหนึ่งแล้วครับผมดูกันไปยาวๆเลย ขอดูแบบอยากได้แบบโหดๆน่ะ อ่ะเดี๋ยวเราดูที่เจ็ดไปเรื่อยๆก่อนครับ รอโอกาสให้เพิ่มสักสามร้อยให้โอกาสให้มันถึงสามร้อยเลยเราค่อยเพิ่มไปเอาแล้วจังหวะนี้มาสี่แถวครับ สวยงามครับผม เอาแจกันโอ้โหช่องเดียวมาทุกช่องยกเว้นแถวสองเนี่ย จุดเดียวเลยนะ อ่ะมาตอนนี้ได้กำไรอยู่ห้าสิบ ก็อย่างที่บอกครับไม่ถาวรเท่าไหร่ครับอย่าเพิ่งไว้วางใจกับเกมมันมากนะโอ้โหองุ่นช่องเดียว มาครับ แล้วช็อตนี้ยังไงอ่ะสามแถวโอ้โหโล่น่าจะมาสักอันนะแจกไหมโล่ โล่มาเปล่า โอ้โหไม่เข้าครับ อะโดนึกว่าจะได้ห้าแถวนะ อืมโบนัสมาสองอีกแล้วครับผมเหลือช่องเดียวเหมือนเดิมนะ อ้าวลองดูครับเราจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมุนไม่ได้เออมา สามสิบเจ็ดครับ มาครับตอนนี้อยู่แถวร้อยยี่ครับ โอ้โบนัสมันต้องมีสักครั้งนะเอ้า โอ้โหมาสองสองสองตลอดเลยนะไม่มาแบบสามสักครั้งเลยมันต้องการสามอ่ะ อย่าฟันสิงโต ถ้ามาให้ให้เลิกเล่นเลยก็ได้เอา ขอสักครั้งหนึ่งต้องให้ฟันโดนนะล่ะโอ้โหเสียดายขวานช่องแรกครับ ขวานน่าจะมาช่องแรกสักอันนะ จะได้ขวานห้าแถวนะ อ่ามาสี่แถวกับสามแถวครับแล้วโอกาสขวานจะเข้าหรือเปล่า โอเคเอางุ่นมาก่อนครับแล้วยังลุ้นขวานกันอยู่นะขวานตรงนี้ครับ พับ ไม่มาอุ้ยถ้าขวานมาก็คือ free spin เลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับลุ้นต่อ โอ้โหรอบนี้ไม่เข้าครับไม่ติดไม่ใกล้เคียง อ่ะแต่ก็เกือบเข้าห้าแถวเช่นกันนะเมื่อกี้ อ่ะเหมือนจะเริ่มลดเหมือนจะเริ่มค้างครับอาการเริ่มค้างเอาลองดูครับ กดเจ็ดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันครับผมตอนนี้เราก็ต้องดูที่เจ็ดไปเรื่อยๆนะ ขอดูที่เจ็ดไปก่อน อ่ะเริ่มไม่มาแล้วเราต้องขยับเบ็ดครับไล่คือคือการไล่มันเริ่มไม่เข้าเราก็ขยับไปที่เก้าดูนะ อ่ะลองที่เก้าแล้วมงกุฎมาสี่แถวครับหกสิบโอ้ยมา เออมันต้องอย่างนี้น้อง ขอแบบห้าแถวแจ่มๆ super win มานี่คือจบ อ่ะจัดมาดิขอดูหน่อยสิ โอ้ยไม่มานะโอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอลองอะไรสักนิดนึงครับผมผมจะใช้ใช้สูตรอ่า ทิกหนึ่งร้อยเข้ามาช่วยดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูครับ เผื่อมันจะเพิ่มโอกาสที่เราจะเข้าได้มากขึ้นครับผม ลองแทรกตรงกลางเลยนะ เปิดสามไปก่อนห้าครั้งครับ ไล่เบ็ดผสมทิกครับผมดูกันว่าจะบวกเท่าไหร่ตอนนี้ได้กำไรมาอยู่ประมาณ ห้าสิบนะครับผมเรามางบห้าสิบได้กำไรห้าสิบก็ถือว่าเท่าตัวนะ อันนี้ครั้งที่สี่ครับรอบที่สี่ รอบที่สี่ครั้งที่สี่ว่าไงโอ้โหเก้าสี่ตัวเลยตรงนี้ดูดิ ท่านผู้ชมดูครับตรง งบนะดูเงินทุนนะเก้าสี่ตัวเลยนะครับผม สวยงามมาก อ่ะมาครับครั้งที่ห้าครับผม อ่ะต่อไปก็ หก สามครั้งนะเอ้ยห้าครั้งครับผม จำผิดจำผิดขออภัยครับ เราไปหกก่อนห้าครั้ง แล้วเราก็จะยันเก้ายาวๆเลยนะผมครั้งที่หนึ่งผ่านไปครับ มารุ้นครั้งที่สองต่อเลยครับ มาครับหนึ่งคอมโบ แน่จริงมงกุฎมาสองสามจะดีมากบุ๋มไม่มาสักอันเลยนะ เอาไปครับผมครั้งที่สามครับ โอ้โหโบนัสอันเดียว ครั้งที่สี่จ้า สี่มาสี่แถวครับโอ้ยอย่างนี้ครั้งที่ห้าต้องจัดห้าแถวแล้วมั้ง ถึงจะถูกต้องอ้าวแล้วติดสองคอมโบอย่างนี้โอ้โห ขวานขวานมาดิขวานโอ้โหเป็นโล่ เอาต่อไปครั้งที่ห้าต้องจัดห้าแถวนะครั้งที่สี่สี่แถวครั้งที่ห้าต้องจัดห้าแถว โอ้โหโบนัสอีกแล้วครับ โบนัสมาสองอันทุกครั้งเลยอะโอ้โหเกือบมาแถวองุ่น โอเคต่อไปเรายันเก้ายาวๆดูนะครับผม มา อือหือสองอีกแล้วนะโบนัส ไม่อยากจะขึ้นสิบห้านะกลัวร่วงเดี๋ยวลองดูสถานการณ์เกมนิดนึงครับ อ่ะ ดูที่เก้าไปก่อนนะ อืม ห้าแถวมาดิ สวยงามใจกันองุ่นโอ้โหพูดไม่ทัน เหลือองุ่นเหลือองุ่น โอเคครับตอนนี้กลับมาหนึ่งร้อยกันอีกทีนึงนะ มา รอบนี้เอาเงียบไปครับรอบต่อไปยังไงครับผมจังหวะนี้มีอะไรอืมไม่เข้าครับ ไหนขอดูสวยๆหน่อย โอเคมาเบาๆครับหนึ่งคอมโบ โอเคไม่มีสองนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่แถวหนึ่งร้อยเดี๋ยวดูอีกสักพักแล้วกัน เหมือนจะไม่บวกแล้วนะโอ้โหโล่ สักอันมาเลย โอ้โหไม่เข้าครับ ขอ super win ครั้งเดียวนี้พอใจเลยหรือโบนัสก็ได้อะ โบนัสมานี่ก็คือพอใจแล้ว เนี่ยมันมาสองทุกครั้งเลย โอ้โหโล่ตรงนี้น่าจะเป็นโล่นะ อ่ะไม่มี combo ครับขวานโล่กับเข้าเหมือนกันนะ ตอนนี้กลับมาห้าสิบจุดเดิมของเราเลยอืม มาเก้าครับลุ้นแจกัน อืมไม่มา ลุ้นต่อนะครับผมไปต่อนะ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบครับผม รอโอกาสเข้าแบบสวยๆอยู่ โอ้โหรอบนี้เงียบครับลองกลับไปที่เจ็ดกันสักนิดหนึ่งครับ รอบนี้ว่าไง จัดไปว่าวไปสิครับ ขอสวยๆโอ้โห เอาแล้วครับสงสัยน่าจะดูดหมดเลยนะท่านผู้ชม เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วอาการอย่างนี้เริ่มแล้ว อ้าวไหนๆก็มาถึงขั้นนี้ครับผมโอ้โห แนวตั้งครับ เท่มากเลยแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมเป็นแนวตั้งอย่างนี้เนี่ย โอ้โหใครได้นี่คอมเมนต์เป็นเพื่อนหน่อยนะผมถ้า ถ้าเกิดว่าใครเคยเจอแบบนี้นะ มันน่าจะเข้าสักอันนะ ถ้าเมื่อกี้โลอ่าโลมาห้าแถวครับ มันก็ยังไม่ล่วงนะท่านผู้ชมนะยังอยู่นะ เอาเราก็ยันไปเรื่อยๆครับคลิปนี้อาจจะยาวนานไม่รู้มากี่นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหสิบสี่นาทีแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหดูกันยาวครับมา ลองดูครับ งบน้อย ทุนน้อยร้อยล้านครับผม อันนี้ก็ชื่อช่องใหม่ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ ตอนนี้ก็ยังยื้อกันอยู่ครับยังแบบ ใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้ก็ยังแบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปนะผมแต่เรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะไปมากกว่าที่เราจะอยู่นะ <laughs> ตามที่ทฤษฎีเราวางไว้นะผม นะจุดจุดนี้เนาะ โอเคดูที่เจ็ดไปก่อนครับรู้สึกโอ้โหสิงโต ตอนนี้ดูที่เจ็ดไปก่อนแล้วกันนะ จนกว่าเราจะไปไม่ได้ครับผมโอ้โห แต่ละช็อตแต่ละด้า น่าจะมีสักครั้งที่เป็นของเราดิวะอ้าวมาครับสี่แถวกับห้าแถวครับผมช็อตนี้มายี่สิบ ยี่สิบสองนะ โอ้โห ขวานครับ สลับกับองุ่นได้นะไม่มีใครว่าเนี่ยสองอันเนี่ยดูครับ นี่นะ โอ้โหถ้าสลับนี่คือแบบ มี big win นะอ่ะ เผลอๆมีแบบสิทธิ์ super mega win น่าจะมีสิทธิ์ถึงนะ อ่าตอนนี้รุ้นครับตอนนี้อยู่แถวห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันอีกครับ เราจะไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปไม่ได้ เพราะกำไรบวกมาแล้วยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับผมบวกไม่เท่าเยอะเท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องไปต่อเรื่อยๆก่อนครับ โอเคโลช่องแรกไม่เข้าครับผมจังหวะนี้ แล้ว รอบนี้ว่าไง เงียบไปสิครับรออะไรเหลืออีกยี่สิบครับ มาเอาใจช่วย เกือบครับเกือบลงขวาดหน้าแถวนะ โอ้โหแต่ละหน้ามันต้องมาหน่อยสิบิ๊กวินน่ะ ทำไมเขาทำได้อะงบห้าสิบแตกเป็นหมื่นเลยโอ้โห เก่งมากเลย คือเราได้น้อยมากนะงบห้าสิบได้ไม่ถึงร้อยเลย ร้อยยี่สูงสุดนะ ร้อยยี่เนี่ย พอถึงร้อยยี่ปั๊บดูดกลับปุ๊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 บเดี๋ยวดูดเร็วมากครับผม เอาได้อีกสองไม้ครับ อ่าแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมกลับมาแปดสิบเจ็ดครับ ไอ้แปดสิบห้าครับผม โอเค big win มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ กลับไปร้อยกันเหมือนเดิมครับ อ่ะ big win แรกมาครับผมเล่นมาประมาณเท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดนาทีแล้วมั้ง โอ้โห big win เข้าครับ มายังไงต่อยังไงต่อ Big win อย่างนี้ก็ต้องลองที่เก้าเลยแล้วกันนะครับผม ขอจัดรองที่เก้าเดี๋ยวขอดูเกมอีกสักพักครับ รู้สึกว่าจะยาวนานมามากพอสมควรแล้วเอ้าแล้วจังหวะนี้ครับ สวยงามครับผม มาร้อยแปดสิบสุบเอ้ย mega win ครับ เอาแล้วครับ อย่างนี้ฉุดไม่อยู่ อย่างนี้ฉุดไม่อยู่แน่นอน มีสิทธิ์สามร้อยไหมเนี่ยขอสามร้อยไป ไหนลองดูครับเราจะยืนไว้ก่อน ยังไงเราโล่ยังไงเราโล่โล่ไงช่องแรกว่าไง โอ้โหไม่เข้าครับเกือบนะ อย่างนี้อย่างนี้มายังไงครับเอาไง ไอ้น้อง ขอขออีกร้อยเดียวขออีกร้อยเดียว ถอนได้เลยเนี่ยร้อยเดียวเอง ขอหน่อยเถอะมา มายังไงครับสองคอมโบแล้วนะ ติดสามไหมติดสามไหม โอ้ยขวานไอ้โล่นะ ทำไมพูดผิดไปเรื่อยเลยวะ เอาไปครับจังหวะนี้ครับ เอาสี่แถวครับโล่ต้องลุ้นสองช่องนะหนึ่งสอง ถึงจะดีครับโอ้เป็นองุ่นยังลุ้นโล่ต่อครับ นี่ครับโอกาสโล่ยังไง โอ้มาครับยังลุ้นอีกครับผมเฮ้ยโล่โล่ขอเถอะมา โอ้โห ไม่เข้าครับผม ลุ้นสองสามครั้งนะไม่เข้าสักครั้งเลยนะ โอ้โหดูดิรอห้าแถวครับผม สตันรอแล้วอะแบบ เตรียมตัวแล้วอะพร้อมจะออกแล้วนะแต่มันไม่เข้านะ ติดแค่นิดเดียวครับอ้าวแล้วมาแล้วครับผมโลห้าแถวครับผม รอบที่แล้วไม่มารอบนี้ไม่มาครับถึงสามร้อยของเราเรียบร้อยครับผมงบห้าสิบ โอเคกำไรมา สองร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม พอครับงบห้าสิบเราได้ขนาดนี้ไม่ขอเป็นหมื่นอู้แต่ลืมดูครับดูนักรบนะ นักรบสี่แถวครับเหลือช่องนี้แถวสองแถวเดียวนะ คือห้าแถวเลย เอาไงดีลองต่อไหม ลองต่อไหม ขอลองดูอีกสักแป๊บหนึ่ง ขอลองดูครับมันน่าแบบ เหมือนมันจะมาอีกนะผมว่า เพราะอาการเหมือนแบบ เออมันน่าจะเข้านะแล้วติดสองคอมโบอย่างนี้ครับ แล้วติดสองคอมโบอย่างนี้อืมไม่เข้านะ ไปครับรุ้นอีกสักแป๊บหนึ่ง เอามีอาการค้างเกิดขึ้นเล็กน้อยครับ รอบนี้ว่าไงจ๊ะ โอ้โหเอาอีกแล้วครับโร่ครับ เกือบห้าแถวอีกแล้วนะ โอ้โหถ้าลงตรงนี้ผมบอกเลย big win แน่นอนครับดูครับรอสองลายแล้วนะ โอ้โหมาสิบสามเลยครับผมจะขอยืนไว้สองร้อยครับผมเอากำไรหนึ่งร้อยห้าสิบก็พอ ไหนดูหน่อยสิ จังหวะนี้ยังไง อ่ะมาสี่แถวครับสามแถวครับเบาๆไป แล้วมี combo หรือเปล่าอ่ะมาครับ combo ครับขวานช่องแรกเข้าหรือเปล่าครับ free spin มาก็คือจบเหมือนกันโอ้ไม่เข้านะ ยังไม่ได้ครับยังไม่ถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรนะ อ่ะไปครับ อ่ะตอนนี้ติดสอง combo อีกแล้วครับ โอ้โหโล จัดหน่อยก็ได้นะ อ่ะ มาจัดลายนี้เอง ไม่เข้าไอ้ลายห้าแถวแล้วอ้าวมาครับ free spin ครับผมโอเคได้ free spin มาอีกแล้วนะ มาครับโอเคสี่รอบครับผมโอ้โหโล่ตรงนี้อีกแล้วครับผมรอช่องเดียวเลย อู้ถ้าลงสองช่องแทนสิงโตนี่คือแบบสวยเลยนะ เอารุ้น free spin ครับผม อาจจะจบ free spin นี้เราอาจจะยุติการเล่นเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าเกมนี่ก็ยาวนานแล้วนะมานานพอสมควร แล้วลุ้นโล่อีกครั้งครับผมรู้สึกว่าเกมนี้เราผูกพันกับโล่อะไรมากเหลือเกินนะเนี่ย เดี๋ยวก็รอโล่เดี๋ยวก็รอโล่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 อยู่นะครับผม รอบ่อยมากนะอ่ะมาสี่แถวครับ ไม้สุดท้ายติดสี่แถวครับมี combo ไหม โอเคโอ้โหขวานอีกแล้วครับ ขวาน อ่ะลองสิบสองอีกหนึ่งไม้นะผมนี่ครับปัดเศษสักนิดหนึ่งเนาะ มายังไงสิบสอง ปัดเศษหน่อยโอเคครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้ถอนกันนะเราขอถอนสามร้อยแล้วกันนะครับผมเกมนี้ก็ถอนไปเบาๆเนาะช่วงกลางคืนครับก็ตอนนี้สองทุ่มแล้วผมเล่นอยู่ประมาณสองไอ้ทุ่มสี่สิบประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับผมเกมนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่นะผมกดติดตามแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนนะนี่คือสำคัญเลยนะผมเวลาเราแจกอ่ะท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยบอกว่ามันไม่แจ้งเตือนผมเลยพี่มันไม่ขึ้นการแจ้งเตือนผมเลยผมว่าท่านผู้ชมน่าจะยังไม่เปิดการแจ้งเตือนนะผมเปิดการแจ้งเตือนด้วยครับทั้งเพจทั้ง YouTube นะจะไม่พลาดคลิปดีๆและกิจกรรมดีๆที่เราจัดขึ้นมานะผมโอเคครับเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Models popping bottles.